เคยได้ยินไหมครับ ใครๆก็บอกว่านกฮูกเนี่ยฉลาดที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ตาโตๆ ดูมีความรู้ความคิด แถมยังเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาในหลายวัฒนธรรมอีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อนที่จริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดกันได้นะ จากการศึกษาเรื่องสติปัญญาของสัตว์หลายชนิด พบว่านกฮูกไม่ได้ฉลาดที่สุดอย่างที่เข้าใจกันครับ ดรหลุยส์ เลเลแฟเบอร์ นักชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยเมกกิล ได้ทำการวิจัยเปรียบเทียบขนาดสมองกับพฤติกรรมของนกหลายชนิด และพบว่านกจำพวกอีกา อย่างเช่นอีกา และนกกาเห เป็นกลุ่มที่ฉลาดที่สุด พวกมันสามารถแก้ปัญหา วางแผน และใช้เครื่องมือได้ซับซ้อนกว่านกฮูกเยอะเลย นกฮูกเก่งเรื่องการล่าเหยื่อในเวลากลางคืน โดยสายตาและการฟังที่ยอดเยี่ยม แต่เรื่องความฉลาดที่ซับซ้อนกว่านั้น อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของพวกมันซะทีเดียว ลองคิดดูสิครับ อีกาสามารถแกล้งตายเพื่อหลอกล่อศัตรูได้ ในขณะที่นกฮูกส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การซุ่มโจมตีมากกว่า สรุปเราอาจจะมองข้ามความสามารถของนกชนิดอื่นไป เพราะภาพลักษณ์ของนกฮูกที่ถูกสร้างขึ้น เข้าใจตรงกันนะ